สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2566 ตามสัญญานะครับ เส้นทางใหม่ของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะมา ว่ากันในเรื่องของ ตัวเลขนะครับเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา คำเตือนนะครับเลขมงคลของเรา ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด เลขมงคลดังกล่าว เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ของแต่ละบุคคล เรามาดูนะครับเลขมงคลวันนี้ ที่เห็นเด่นแล้วก็เป็นพลัง ได้ดู เมื่อคืนวันนี้จะเป็นตัวไหนที่จะมีพลัง ก็ดูวันนี้ไม่มี มา เด่นอยู่เป็น ตัวนะครับ เด่น พอๆกัน อันที่เห็นเด่นมากที่สุดก็คือ 6 4แล้วก็ 0 3ตัวนี้จะเด่น ในระดับต้นๆ3ตัวนี้เนี่ยมาเด่น แล้วก็ มาเด่นอีก2ตัวคือ 2 7นะครับ เลขมงคลเหล่านี้นะครับที่ผ่านมาก็จะ ปรากฏอยู่ใน เลข หวยรัฐบาล หรือไม่ก็ หวยเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ ดูเป็น เลขมงคลที่เด่นวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่จะนำไป ใช้ในทางไหนก็ แล้วแต่ท่านทั้งหลายนะครับ ในเมื่อหลายคน หลายท่านนะครับ ก็ได้ห่างหายหรือก็ ออกไปจากช่องบ่าวฟ้ากกตูมก็เยอะนะครับ แต่พอมาพูดถึงในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็ ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามากัน หนา หน่อยนะครับ พูดง่ายๆก็ขึ้นมาเยอะกว่าเก่าประมาณนั้น หลายท่านก็ติดตามช่องของเรา เน้นในเรื่องของโชคลาภนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็ <laughs> ค่อนข้างจะออกมาแบบปังๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้นะครับ มีโอกาส ที่เราจะ มาตามสัญญานะครับ กับแฟนคลับ FC ทั้งสายตรงแล้วก็ แฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับ บางท่านก็ต่อว่าเราทางเบอร์ก็มี <laughs> อย่าว่ากันนะครับ เพราะ บางครั้งเนี่ย หลายท่านก็มี คำวิพากษ์วิจารณ์ ก็ต่างคนต่างคิด เพราะความคิดของแต่ละคนนั้นก็ย่อม ผิดแปลกไปจากกันนะครับ มัน ความคิดที่เราจะตรงกันเนี่ยก็ ส่วนมากก็มีน้อย เน้นย้ำนะครับช่องของเรานะครับเลขมงคลของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย แต่อย่างใดนะครับ เลขมงคลหรือพลังของตัวเลขที่ให้ไปนะครับก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล ตามวันนี้ก็ เลขที่มีพลังแล้วก็เด่นนะครับจะมาในตรงกับ หวยประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือไม่นะครับ 20:26 นาทีเราก็รู้ผลนะครับที่เด่นที่สุดก็คือ 6 4 0 ที่เด่นรองลงมาก็ 2 7 ประมาณนั้นนะครับที่ดู ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาไม่มา 20:26 นาทีเราจะไปรู้ผลพร้อมๆกันตอนนั้นนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการแล้วก็ โวยมานะครับหลังจาก ที่ทางทีมงานของเราไม่ได้ลงในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็ยอมรับนะครับ ผู้คนก็หาย เมื่อก่อนเข้ามาชมกันนะครับ พอลงคลิปปุ๊บประมาณวันหนึ่งนะเป็นพัน ทุกวันนี้เป็นชั่วโมงยังไม่ถึงร้อยเลย <laughs> ผมเองก็ไม่ซีเรียสนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วดับไปนะครับ นั่นก็ แฟนคลับ หรือว่า FC นะครับก็อยากจะให้เรา แบ่งปันโชคลาภนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ก็ อย่างที่เน้นอย่างที่บอก เลขที่เห็นมีพลัง 6 4 0 กระเด็นรองลงมาก็คือ27ประมาณนั้นครับ ส่วนจะมาอยู่ หลักไหนนี่เราไม่บอก แต่ว่าที่ปกติแล้วเด่นๆนี่ <laughs> ส่วนมากมันก็จะมาอยู่ที่หลักหน่วยหลักสิบ ประมาณนั้นหรือไม่ก็ อยู่บนอยู่ล่างอะไรประมาณที่เราสังเกตดูนะครับที่ผ่านมาก็ประมาณนั้น แต่เราไม่ฟันธงว่ามันจะไปอยู่หลักไหน แต่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเด่นนะครับ ตามที่อาจารย์ได้ดูให้ ส่วนท่านใดที่จะนำไปประกอบ แบบไหนก็สุดแล้วแต่ท่านทั้งหลาย ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ สำหรับเส้นทางใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับทีมงานช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี